เรื่องต่อมาครับ กรณีคุณสมชัย กกตนะครับ ผมก็เหนื่อยกับแกจริงๆครับที่มาแถลงอย่างนี้ เพราะวันนี้ เหลืออีกสองวันจะมีการเลือกตั้ง วันนี้ผมก็ไปตรวจสอบรวมทั้งทำหนังสือไป สองครั้งแล้วเพื่อให้กกตเนี่ยได้ดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับนายสุเทพ กับพวกอดีตสสแปดคนของประชาธิปัตย์รวมเก้าคน รวมถึงแกนนำ ในแต่ละจังหวัดในภาคใต้โดยเฉพาะขณะนี้ที่มีการปิดล้อม ศูนย์ไปรษณีย์ทั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ชุมพรและจังหวัดสงขลา ให้กกตดำเนินการมอบอำนาจไปแจ้งความ การขัดขวางการเลือกตั้งมีโทษจำคุกนะครับหนึ่งปีถึงห้าปี ปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน และตัดสิทธิทางการเมืองห้าปี แต่วันนี้กกตยังไม่แจ้งความครับ ผมแปลกใจว่าเรื่องนี้ผ่านมา ตั้งแต่สมัครยี่สิบสามธันวาบัญชีรายชื่อจนถึงจะเลือกตั้งสองกุมภาเนี่ย กกตไม่รู้ร้อนรู้หนาว ขณะนี้มีการทำผิดการการขัดขวางการเลือกตั้งอย่างกว้างขวางนะครับ ตั้งแต่ไปรับสมัครสสบัญชีรายชื่อก็ไปบุก สถานที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง จนเกิดเหตุเกิดเหตุปะทะ สมัครสสเขตในภาคใต้ก็ไปปิดล้อมจนยี่สิบแปดเขตแปดจังหวัดไม่มีผู้สมัครสมัครไม่ได้ เขาพิมพ์บัตรที่โรงพิมพ์ ขององค์การค้าคุรุสภาก็ไปบุกโรงพิมพ์ไปยึดแท่นพิมพ์ไปยึดอุปกรณ์ สุดท้ายเขาส่งบัตรเลือกตั้ง ไปยังสิบสี่จังหวัดภาคใต้ก็ไปปิดล้อมศูนย์ไปรษณีย์ทั้งสามแห่ง นี่คือการกระทำที่ผมมองว่าเป็นการอุกอาจท้าทายกฎหมายแต่กกตวันนี้ ความรู้สึกท่านช้าครับ และยังไม่ดำเนินการ ผมจึงไม่แปลกใจว่าวันนี้ คนจึงถามหาความรับผิดชอบของกกตว่าเมื่อไหร่ท่านจะไปดำเนินการแจ้งความ ถ้าไม่ดำเนินการนะครับ ผมเชื่อว่าสมาชิก ของพรรคการเมืองต่างๆคงจะต้องมีการร้องเอาผิดกกตในฐานะฐานะที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ เพราะว่าถ้าไม่ดำเนินการแจ้งความเอาผิดนายสุเทพกับพวกเนี่ยจะทำให้ประชาชนเข้าใจว่ากกตเนี่ย ไม่เอาจริงเอาจังในการจัดการเลือกตั้ง และที่สำคัญประชาชนที่สนับสนุนนายสุเทพกับพวกในเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ย เขามองว่าการขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ย เหมือนไม่มีความผิด เพราะขณะนี้มีกลุ่มการเมืองไปปลุกระดมประชาชนในภาคใต้ ในจังหวัดกลุ่มบ้านผมหลายจังหวัด เจ็ดแปด จังหวัดครับบอกว่าไปขัดขวางการเลือกตั้งไปล้อมหน่วยเลือกตั้ง มันไม่มีความผิด เพราะถ้าผิดกกตไปแจ้งความนายสุเทพกับพวกแล้วนายสุเทพจะเป็นคนผิดไม่ใช่เรา นี่คือสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขาไม่ทราบครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กกต.ต้อง ทำให้ประชาชนได้รับทราบ แล้วทำให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์โดยไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับนายสุเทพกับพวกนะครับ ผมถือว่านี่ผมได้บันทึก และแถลงเป็นครั้งที่สาม ถ้าไม่ดำเนินการนะครับ ผมเชื่อว่าทีมกฎหมายเพื่อไทยเองก็อาจต้องรวบรวมเอกสารหลักฐานยื่นเอาผิดกับกกต.ในฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่หลังจากการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด เพราะผมเชื่อว่าไม่งั้นการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีการขัดขวาง อย่างแน่นอนโดยเฉพาะที่หนักก็น่าจะเป็นภาคใต้ เพราะวันนี้ประชาชนเขาไม่รู้ว่า ว่ามีโทษ เพราะ ผ่านมาเกือบเดือนเศษแล้วก็ไม่มีการแจ้งความนะครับ เดี๋ยวคนจะประชาชนก็จะเข้าใจว่ากกต.น่าจะ รู้เห็นเป็นใจ กับกลุ่มผู้ชุมนุมหรือไม่โดยเฉพาะนายสมชัยนะครับ